ครับสวัสดีครับ วันนี้ก็ขึ้นอยู่บนหลังคานะครับ นี่จะมาตีฝ้าสมาร์ทบอร์ด รอบนอกนะครับ แดดยัง ไม่ร้อนสักเท่าไหร่หนึ่งนะครับ นี่นะครับผมตีลักษณะแบบนี้นะครับ ช่องมัน อาจจะเล็กสักหน่อยหนึ่งช่องแคบนะครับ ด้านล่างผมตีมาแล้วนะใส่มาแล้ว นี่คือตัวด้านบน ก็ระดับกับตัวจันทันนะครับ ผมจะตีซีลายแบบนี้เลย ริมนอกที่ว่าติดกับแผ่นเชิงชายนะครับ เนี่ยทีนี้ก็ยิงโน้ตนะครับ ไม่ใช้ลวดนะครับ ส่วนฝั่งนี้ ก็ตีเสมอเหมือนกันนะครับ เสมอกับไอ้ จันทันนะครับ แล้วก็วัดระยะช่วง30นะครับ30แล้วก็ใส่ สีลายอีกเส้นนะครับนี่นะครับ ใส่ยาวไปโน่นเลยนะครับ ของโน้นนี่ตีเรียบร้อยแล้วนะครับ ใช้โน้ตนะครับนี่ก็ยิงโน้ตเหมือนกัน เสริมอีก3ตัวนะครับ ระยะห่างจากหลังคาขึ้นมาก็ประมาณสัก50 เซนนะครับ ผมต้องนอนนะครับต้องนอนตี แต่ว่าขึ้นด้านบนก็บรรยากาศใช้ได้อยู่ นะครับ มันเป็นบ้านเก่านะครับ แต่ว่าเขาก็ ใส่ฝ้านะครับ นี่ครับตีแบบนี้ลักษณะนะครับเนี่ย ช่างที่บ้านก็ทำได้นะครับทำเองได้พ่อบ้านนะครับ นี่ครับ คือตัวนอกนี้เราก็ ใส่มันเสมอกับ ไอตัว จันทันนะครับ ก็ยิงน็อตนี่คือด้านฝาครับ ส่วนด้านผนังก็เหมือนกันครับ ยิงน็อตนะครับความเสมอจันทันนะครับ อันนี้เป็นตัวยึด สีลายตัวยิงแผ่นของเราครับ นี่ส่วนตัวนี้ก็คือตัวยิงแผ่นนะครับ ยิงขึ้นไปถึงด้านบนเลยนะครับเนี่ยไปดู ถ่ายยากสักนิดนะครับเพราะว่ามันแคบนะครับ ส่วนฝั่งนู้นผมตี เสร็จแล้วนะครับ โอเคครับเดี๋ยวจะถ่ายดูตอนเสร็จนะครับเพราะผมถ่ายทำลำบากนะครับคนเดียวนะครับวันนี้ มีช่างก็อยู่ด้านล่างนะ ผมก็มานอนถ่ายให้ดูว่าเนี่ยวิธียิงนะครับ ผมยิงแบบนี้นะครับ ตัวนี้ตัวหนึ่งครับ ตัวที่เราจะยึดโครงของมันนะครับ ก็ใช้น็อตของนี้ก็เหมือนกันครับ ยิงแบบเดียวกันนะครับ จากนั้นเราก็มาใส่ด้านล่างนี่อีกตัวครับใส่ตัวนี้นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวจะ ให้ดูตอนที่มันใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ โอเคครับสวัสดีครับ